หลายๆจานวงมาแบบนี้ MRT ครับ1นึ่งร้อยเปอรนตมาั้ตอนนี้1กเปอร็นต์ร้อต้องได้ล้วฮะงเกมนี้เป็นวงเข้าเขาแล้วเขาคอนโทรลได้อยู่นะไอ้ที่สำคัญที่กูเสียงเปิดเจเยอะไปก่อนเอาแล้วท่านผู้ชมครับเอาครับหนึ่งต่อสี่นได้เดี้กาเบ็นน่ะ ต่ดี้ยังไม่ได้เก็บนะตรงนี้ยังไงอ่ะอาจจะหลบมุกฟัมยาอยู่หรือเปล่าแล้ววงมันบีบขอบอยู่ด้วยอะโอ้แล้วดูฮะเม่จีคอนโทรลแล้วไอ้เท็ด้เก็บเมการล้อนะผมอย่าบอกนะสร้างความเสียหายให้กาเบและจานเวนตัดน็อกเจมได้ขอมาเวนตกอตัดแม็กโซนานแล้วดูมุมนี้ชุบไม่ได้แล้วทาออกจากเกมไปเหลือตีน้อยพิพิธีคนเดียวครับที่อยู่ตรงนั้นกันครับผมเบลมอนสยังไงเอ่ยเก็บโรตีเดตไปแล้วบุรีรลำจบครับผมเสดี้ไปฮะเลก่นกุท้ายมส่เอ็มทีวายครับได้มาหนึ่งคิวครับผมมากออไไปนนตรงหฮะ ข้างบนฮนะโอ้โหแล้วแปลว่าอยู่ในตัวบ้านฮะแล้วเสียไปนหนึ่งครับตองเคไปได้เจ้าแม่ได้อีกทางด้านหนึ่งโดนแย้ครับผมเมจิกยิงยับเลยครับอตอนนี้เหลือผู้เล่นครบ4เนี่ยมีทางด้านของ AG นะแล้วก็ MITH ทีกับ2ทีเท่านั้น AG กลางวงครับเพราะมู้ขับรถมาจัดโมเมนต์คนเดียวผมล่างมาตั้งแต่ช่วงต้นๆต้นๆแผนทีน่นนน2นะครับครับรักพักเข้าไปตีท็อป5อีกแล้วนะโบรู้ยังไม่ได้นะโอ้โหวง วงเป็นใจให้เ i t ไอเชียดาวเรัดาก็ผมชิดขอบเลยอะร่างซ้ายมือครับนี่นะลำพูนครับเมจิกกาเบตต้องขยับเข้าวงครับผมแต่ว่าถือว่ายากพอสมควรนะเพราะว่า AG เต็มทีมเนี่ยอยู่ทางด้านขอบบนด้วยะครับผมแล้วมุมเปิดมาช็อตนี้แต่ AG เนี่ยต้องรับศึกหนักนะฮะลำพูนตีเข้าไปแน่นอนครับผมครับลงไปถึงกาเบตด้านขวาบนครับครับเราเคาะอยู่มุมนี้ ขยับยากเหมือนกันนะหลับทางเน้าของลามพูลครับแล้วยิ่งเป็นเนินขึ้นแบบนี้ด้วยความเร็วมันช้าด้วยฮะครับสแนปไปก่อนนะอาจจะต้องตัดเลือดให้ได้อสมควรนะให้เขาหลบไปปั๊มยาครับไม่งั้นขยับยากอะโลซิเตครับผมไม่เสีได้นะไม่โดนแจมมันหนึ่งนะครับผมชาเปอร์ครับเหลือสองคนฮะแล้วตองเคได้จูริโอครับแมแฟกเกอร์ขอไปเรียบร้อยเป็นโลซิเตทฮะ เก็บทางด้านตีน้อยไปฮะแล้วเดินต่อเลยหรือเปล่าครับมุมนี้เหมือนจะเดินนะใช่ครับแต่นำไปก่อนแล้วก็ผม3ลูกครับผม4ี่ลูกั็ผมปล่อยลูกครับผมปล่อยทุกอย่างที่มีเพื่อนน็อกดาวน์นี้ฮะเขากลัวคนชุบอยู่ฮะครับผมถือว่าละเอียดครับผมแต่ว่าออปชั่นหมดไปแล้วครับเหลือแค่บลช็อปลูกเดียวครับแต่ว่าไม่แปลกนะตรงนี้แมนแฟกเกอร์เขารู้ว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ครับนะครับผมธนวัตรอุ้ยคิวแล้วนะเหมือนจะหนึ่งคิวหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะ อุ้ยแล้วจะน็อกหรือเปล่าล่ะแหมมุมนี้เบลมอดมองไม่เห็นแก่เห็นนะน้องแน่นอนแล้วน้องแบบนี้ชุดไม่ได้นะครับกาเบตปูสโมเข้ามาแต่ว่าเมจิเข้ามาก่อนแล้วครับผมเข้ามาก่อนดานาโลเล็กวัดแล้ดูมุมโมเล็กดูโเล็กแล้วตรงเคโดนคอก่อนแล้วเต้น้อยอีกแล้วจมไฟขาตัวเองเลยฮะโอ้ตัวค้ำเนี่ยตัวสำคัญเลยครับโลเล็กโลเล็กหลังเลครับผมตรงนี้อุ้ยวัดกันอยู่ไม่แลวเต้น้อยแต่เต้นะ น้อยแต่เต้นัลตองเคน้องจากเจขอมาช่วยไว้ครับผมแล้วลูกนี้หายสองไหมลูกีตะหมพอดีพอดีครับถึงไม่เรียบรรอยเต้น้อยโอ้โหเพิ่งทักไปเมื่อตะคู่นี้โอ้มิสเพมาจากโลเล็กเลยครับผมหันนิดเดียวครัแล้วไฟดักวิ่งเหยียบไฟเลยมาก่อน มีก้อนนี้เต่ว่าสเปดองนี้ใครได้เรียบ<ล>ยร้อยน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแปดคิวแล้วครับใช่ครับโอ้โหดูเดือดนะตรงนี้และเจคอบได้ตองเคไปด้วยครับสามคิวไปแล้วให้ไปเอชเจคอบดีไงได้โลซิเต็ครับผมได้เล่นแล้วเกมน,นี้อะหรืออะหรือว่าโอ้โหแต่ว่าเกมน,นี้คือพื้นที่ดีนะใช่ครับว่าวงเล่นได้เลยนะเหล่าๆไปมาทีเฮชคุณเป็นว่าไงเกมนี้คุณเป็นว่าไง มองยากครับผมว่าอมูริเกมมิ่งก็สี่คนเหมือนกันแต่ต้องดูวงต่อไปฮะอ่บถ้างั้นเอ็มไอทคุณว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คือคุณจะให้ผมมาโดนจนได้นะก็ให้ตีกเปอร์เซ็นต์ให้ไงวิสัยทัศน์อาจารย์เออต้องรอวงต่อไปโอเคได้ครับผมครับผมวิสัยทัศน์อาจารย์วงมาแบบนี้เอ็มไอทครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครตรงนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องได้แล้วฮะวงมาเกมนี้เป็นวงเข้าเขาแล้วเขาคอนทนได้อยู่นะในช่วงเฟสที่หนึ่งถึงหกต้องมาดูเฟสนี้ครับผมอ่โโจจททยย์์ นะเด็กๆโจทย์นะครับผมอันนี้คือการวิเคราะห์ท่านผู้ชมครับผมแต่ถ้าไม่ได้อะไรจริงเนี่ยอย่าทะลึ่งต้องอย่าทะลึ่งพูดครับผมนะครับผมเออเออไม่แน่ไม่แน่นะครับโอ้โหวิเคราะห์โดนเน็โดนลัวหูดับไปแล้วแล้วบอลเชฟไปแล้วเวลากอดก่อนครับผมนี่ไงลูกสองแล้วเนี่ยลอยอุอ้ยแจ๊ขอมาแจมอีกหนึ่งด้วยครับผมโอ้ยแล้วเนี่ยทิ้งไว้ก่อนโอ้โหไม่ได้โกงแสบวะตรงนี้ต้องระวังเบลมอนด์เลยครับวิ่งออกมา ผมพาชัดเจนรออยู่นะนไม่คาดคิดกับผมมุมนี้อเอาละวดาวนี่มันรอไม่คาดคิดไม่เท่าไหร่วิ่งมาทําไมครับตรงนี้สําหรับจะมาปิดเอจหรือเปล่ามีโอกาสที่จะปิดเอจฉีกมันเล่นแล้วฮะไม่ง่ายขึ้นไงในมุมมองเรานะวิเคราะห์นะครับผมครับผมโอ้เสียไปหนึ่งครับแบบไม่น่าเสียเลยครับกลายเป็นว่าตอนนี้ฮะไม่มีทีมใดครบสี่และ m ออยู่ในวงด้วยรับผมใช่ครับไป้ทยเรายัางอยู่ครับเอเมชมบุรียังอยู่รวมถึง a r m ์มูรีเกมมิ่งทีมที่ต้องการแชมป์ในวีที่3ครับใช่ครับ,รบผมเอเมททเป็นทีมที่ต้องการไก่มากที่สุดใน3ามทีมนี้นะใช่ครับเพื่อที่จะลอดตกชั้นนะครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันางที่ผมบอกออกไป3อีก3ทีมก็ต้องการไก่เพื่อแชมป์ของวีสุดท้าย<อ>นะฮะเอาละครับ<า> ต้องรอวงแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในวงเกือบครบแล้วยกเว้นสองผู้เล่นจาก AG คือทูเรซซี่กับปอเชนนะครับแล้วบุนคาโอ้ยิงหัวเข่าโอ้โหโผล่มานิดเดียวตรงนี้ทูเรซี่เห็นนะเล่นยาในเอฟซีตอนนี้ไฟเผาโดนเรียบร้อย JKR จูริโอกำลังตามไปเห็นขาหรือเปล่าเล่นยางแล้วท่านผู้ชมเอ็ฟซีต้าจะจบอันดับที่สี่ครับผมและเจคอบไปได้เฮชอตเจคิออีกคนนึงครับเฮ้ยเอาอ่ะแล้วทอยครับเอาครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใกล้เคียงครับสำหรับ m i t มึงทันหรือเปล่าเลง่ายเลยไม่ทันไอ้แถขอเราเล่นง่ายนะ่ผู้ชมครับใช่ครับพูดดิ้นต่อหน้าเลยตก่แล้วไรเนาะเห็นหัวตก่แล้วสามแสนหรือเปล่าไม่ใช่แชมป์แชมป์เลยต้องแชมป์เลยแชมป์วีคสามแล้วบึ้ม เรียบร้อยหรือเปล่านี่ฮะมุมนี้เหลือแค่ทูเคซี่คนเดียวแล้วฉีดสายหมายแทงอลาวรออยู่แล้วลงลงแบบนี้เรียบแจนกูล็อปเปลี่ยนตคกเฮ้ยเฮ้ยแจนจโอ้โหครับเอาครับผม3ต่อ3ครับไก่ที่สำคัญที่กูเสียเปิดเจเยอร์ไปก่อนเอาแล้วนผู้ชมครับเอาครับไก่สำคัญมากๆแล้วปิดไปก่อนหนึ่งฮะเอาครับผมเดมไอทีเอชมีโอกาสที่จะได้ ห้าสิบห้าสิบนะตอนนี้ใได้เปรียบครตรงนี้ได้เปรียบเรื่องผู้เล่นแต่ว่าเสียปเรื่องวงใช่ครับวงยอยู่แถวเราในวงที่เก้าครับใช่ครับเอาฮะดักแมนดีวใจเหลือเกินครับตรงนี้ใช่ครับผมผมว่าน่าจะตึงๆเลยครับใช่ครับเอาครับผมต้องเน้นุกหมูมาเสียดายนะถ้าเกิดว่าธนวันรยังอยู่เกมนี้จะเป็นเกมที่ปิดไก่ไม่ยากครับสำหรับเอ็มไอดีเอช ต้องดูครับผมว่าจะเลือกหมุนทางไหนนะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างโล่งครับผมแอตแทกออลเราเสร็จสมโภคไปแล้วครับเขาวงได้แล้สองคนนะทิ้งไอกรุเซียตัวคอไว้โดนด้วยกันหนึ่งเมตรใช่ครับโหแล้วดูการไหลขวามาแบบเฉียบๆมุมนี้ได้เล่นแหละครับตักแมนครับกรูมกับแจงกูด้ครับผมระยะนี้เอไของกรูมได้ลุ้นครับ กระเจียขอบเหมือนกันต้องเอาเรื่องของจํานวนตัวเล่นที่ได้เปรียบมาทําให้ไฟนี้ปิดได้นะครับใช่ครับผมแต่ว่าออปชันก็เหลือไม่มากนะหลายแถวแล้ใช่ครับผมหมดแล้วไม่มีหมูกด้วยจังกูดอฟเสียเปรียบจะจัดายไปดอกนี้ยังไงเอ่ยแล้วเดินฮะเอ็ดคูรูเตียฉีกยาวๆเดินไดนถั่วเมื่อไหร่แตกเลยผมจะบอกให้ครับผมใช่ครับเอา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 ไม่โดนแล้วไฟของแจนกูรล้อปลาไป แลวเดินทางเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าใช้หไหมเชสเลือกเดินทางเดียวครับครับอาม,ม,มีพื้นที่กำบังอยู่นะแ,แล้วไฟลูกนี้ถึงหรือเปล่าแต่ว่าไ,ไฟาแบบนั้นก็นขึ้นบังคับขึ้นสายอย่างเดียวครับออปชั่นหมดแล้ววิ่งกลับมาหาออปชั่นก่อนแจงกูรลอดูหน่อยมีอะไรมั่งนะคือที่สำคัญคือต้องหมวกต้องมีนะครับไม่งั้นนัดเดียวนี้ล่วงเลยเบอร์ริวครับใช่ครับเลื่อนไ่เต็มด้วยฮะเอาครับผมอู้ดอัดฮะเหมือนจะไม่ พื้นที่พอๆกันนะตรงนี้ไม่ได้อยู่กลางมากกว่ากันครับใช่ครับผมแต่ตำแหน่งนี่ผมอุ้ยครูแฟดยอดมาอะไรครับผมความนิ่งเท่านั้นแล้ะครับเอ็มไอทีเอ็สามคนแต่ฝั่งนี้ก็ไม่มีออปชันนะแต่ยังดีที่ดักแมนมีเกาะสามครับใช่ครับโอ้ยแอดแต่กอเลาเลยไม่เด็ดครับอุดอัดแทนนะใช่ครับเพื่งเปี้ยนะแก่เลาไก่นี้เพื่อโคตาใช่ครับ เพื่อโคต้าพีเดทไก่แรกแต่ว่านิดหรือว่าจะเป็นไก่แรกของเอเมดีสแฉตมาก่อนเลยครับผมใช่ครับโอ้ทหรีบใช้ออปชันไปหน่อยฮะแฉดสวนไปเหมือนกันนะเอเมดีนีน่จา่ายตัยวไปร้อยกว่าแล้วนะถแถวเราน็อกก่อนหนึ่งคนเนี่ยน่าจะปิดไก่ทันทีนไ m ่เครับผมอ่อค่อยๆแนปดูเหมือนกันนะตรงนี้แถวเราครับครับ ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะเลยไม่ได้โผล่ออกมาเต็มทัวร์ขอแค่นั้นเดียวเขาหัวใจกูร้องไม่น่าจะว่าเก็บหมวกมาหรือยังเหมือนจะเก็บมาแล้วนะเทีขอบก่อแตกด้วยนะใช,ใช่ครับไอ <ผม S 2> เปรียบเรื่องผู้เล่นแล้วซันสันแนบมาโอ้ยตึงบีหัวใจน,น,นะผู้ชมครับใช่ครับสามต่อสองครับเราเลากับเอ็มเอดีเอชยื้อกันมาประมาณเกือบเกือบสองนาทีแล้วนะครับครับผมอ้าวงเริ่มขยับมาแล้วนะแต่ว่าเราใช้แฟนหมดแล้วครั้เล่ทั้งคู่หรือเปล่าล่ะ มุมนี้โอ้รีบใช้แฟดไปหน่อยนะผู้ชมฮะมุมนี้แล้วแฟดอีกหนึ่งลูกแจนวงไปสัมภาษณ์เจคอบครับหมูแล้วกลายเป็นว่าโดนก่อนเดนโดนวงก่อนติดไหมไม่ติดก็ติดหรอครับแล้วเก็บหน่อยหนึ่งโอ้ยวัดอยู่กูมปั๊มเลือดแล้วเจคอบนักผู้ต่ออ้าวหนึ่งหนึ่งเอสกูรูเซียเลือดไม่เต้นผมว่าเอสผมว่าไอ้กูรูเซียแน่นอนเอ็กูรูเซียแน่นอน ไม่ยาบเอมไมทีเอโอ้ยใส่กันจนหนึ่1-1สุดท้ายเลยฮะเอไมทีเอทมาจนได้ครับผมเกมนี้อย่างที่จากเฟย์บอกเขาบอกแล้วว่าร้อยเปอร์เซ็